ส่งรถลูกค้าครับ TT 3.50 49 แรงม้านะครับ อันนี้เงินสด ครับอุปกรณ์ดันดินหน้าพันหลัง ส่งมอบ เรียบร้อย นะครับ จากบริษัทเรืองชัยมอเตอร์มหาสารคามครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ร้านเรืองชัยมอเตอร์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 043798798 ครับ หรือว่าเข้ามาเลือกชมที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับ New Holland TT 3.50 49 แรงม้าครับ